นี้เราจะมาทำยำวุ้นเส้น ทะเลนะคะ อันนี้เราใช้วุ้นเส้นที่เป็นเส้นบุกนะ เส้นบุกเนี่ย มันมีประโยชน์ยังไง อ่า มันก็คือให้ไฟเบอร์นะ แล้วก็แคลอรี่เท่ากับศูนย์นะ แล้วก็กินแล้วก็ไม่อ้วน แล้วก็ทำให้ขับถ่ายดีนะคะ แต่ว่าอยู่ๆเราจะเอาเส้นบุกเนี่ยไปลวกเลยนี่นะ ก็ไม่ได้นะ เราต้องล้างน้ำหลายล้างนะคะ จะเอามาล้างน้ำกันนะคะ ต้องล้างหลายๆน้ำนะ เพราะว่าอันเนี้ย มันมีกลิ่น แบบ คาวๆนิดนึงอะค่ะ แล้วก็มากรองน้ำนะ น้ำที่หนึ่งนะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ ล้าง น้ำที่สองนะ ต้องล้างหลายๆน้ำนะคะ ให้กลิ่นมันออกไปนะ แล้วถึงจะเอาไป ต้มนะคะ น้ำที่สามนะคะ เสร็จแล้วจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาเส้นบุกไปต้มนะคะ นี่เราก็ต้มน้ำให้มันพอเดือดนะคะ อ่า นี่เราใช้เตาปิกนิกนะ ไม่ชอบใช้เตาไฟฟ้านะ มันช้า แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ต้มให้มันเดือดนะคะ เราก็ลองดูนะว่าเส้นมันนิ่มหรือยัง ต้องอีกแป๊บหนึ่งนะคะ เส้นมันยังแข็งๆอยู่ หลังจากเดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็ยกไป เทน้ำออกเลยนะ ก็เอามา เทใส่ชามพักไว้นะคะ ต่อไปเราก็จะทำการลวก กุ้งกับหอยนะคะ พอน้ำเดือดแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะเอา ทะเลนะ คือกุ้งกับหอยนะวันนี้ใช้กุ้งกับหอยนะคะ ใส่ลงลวกลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอ ให้มันเดือด อ่าหลังจากที่ ทะเลเราลวกเสร็จแล้วนะคะ เราก็กรองน้ำออก แล้วก็ มาใส่ในชามนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ ใส่มะนาวนะ ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ นี้ แล้วเราก็ใส่หัวหอมนะคะ ใส่พริกนะคะ แล้วก็ทำการยำ เท่านี้ค่ะ เราก็จะได้ ยำวุ้นเส้นบุกนะคะ ที่มันดีกับสุขภาพมากเลย ก็ ถ้าชอบยังไงก็ติดตาม ชมนะคะ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ